เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ ราคาไม่แพง คันนี้ก็เป็นของหายากราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ คันนี้ Nissan Tiida ห้า ประตูนะครับ เครื่องเดิม หนึ่งจุดหก ครับ เกียร์ดีเข้านิ่ม แอร์เย็นความร้อนปกติ สวยทั้งภายนอกภายในเลยครับ ห้องเครื่องสะอาดเอี่ยมเลยครับ มี เอ บี เอส Airbag ให้ครบๆนะครับ ฝากระโปรงเรียบๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนัก รอยพับ รอยตะเข็บจากโรงงานอยู่ครบๆนะครับ ห้องเครื่องก็เช่นกันนะครับ สวยสะอาด รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ นะครับรอยตะเข็บรอยอาร์คโรงงานอยู่เพราะว่าไม่เคยชนโดนถึงตรงนี้นะครับ ก็คือไม่มีชนหนักถึงตรงตัวถังนะครับ สีสันเงางามครับเดิมๆบางๆ รถใช้สองระบบนะครับ ก็เข้ากับยุคน้ำมันแพงเลยนะครับ รถพร้อมใช้งาน คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่ลาดพร้าวนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับเจ้าของด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ ความร้อนปกตินะครับ เดินทางไกลได้สบาย ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะสภาพดีนะครับ เบาะไม่ขาด มีเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับ เป็นตัวห้าประตูครับ อเนกประสงค์นิดๆนะครับ ใส่ของได้เยอะ ใส่ได้กว้างขวางนะครับ ของยาวก็ใส่ได้ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ครับ คันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์กันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ พิกัดดูรถอยู่ลาดพร้าวนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ